เอาคุณแตนเขามาตำรวจแล้วเจ้ายังบ่ไปสั่งอยู่บ่
เอาเดี๋ยวก่อน
มายืนบิดใส่บิดขวาอย่าง
บิดอะไรพี่ก็ยืนปกติของพี่
เข้ามาตำรวจแล้วแทนที่จะไปสั่ง
อ๋อพี่แค่รอน้องอ๊อดเฉยๆจักจะอะไรครับพี่
แอบเบิ่งอหย่างมายืนบิดดีๆนะ
บิดตรงไหนพี่ตาก็ยืนปกติ
โอ้ย
โอ้จักอะไร
เห็น
ฮะ
โอ้ยเห็นอยู่ตามตาว่ายืนบิดใส่บิดขวาแท้ที่สิรีบไปสั่ง
โอ้ยไม่ต้องตามมาเด้อเดี๋ยวพี่สั่งเองโอ้ น้อง เท่าไหร่อ่ะ
ทุกอย่างเริ่มต้นที่45 บาทครับ
ฮะทุกอย่างเริ่มต้นที่45ทุกอย่างเลยใช่ไหมจ้า
ครับ
อ๋อน้องอ๊อดมาทำไมนี่น่ะ
เอา
ทุกอย่างจริงๆนะน้อง
ใช่ครับ
วี ทุกอย่างเนี่ย
ไปใส่
อ๊อดรออยู่นั่นแหละ
ไปใส่
ไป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 น้องไป
เอาจะพาน้องไปใส่
เอาก็เริ่มต้นที่45 บาทเป็นอะไร เขาบอกอะไรก็ได้45
โอ้ยคุณเตนเริ่มต้นที่45
บาท
บาทได้ทุกอย่างนั่นคือนั่นเมนู
เอา เขา
ร้อนเริ่มต้นที่45 บาทเย็น50ปั่น60
ใช่ไหมนะน้องน้องบอก45 บาท ตามนี่เนี่ย
ใช่ครับ
ก็ไหนว่าทุกอย่าง
โอ้ยเจ้าคิด
พี่ก็นึกว่าจะพาน้องไปนั่งกินด้วยหรือว่าพาไปเที่ยวไปอะไรโอ้ยก็ทำให้เข้าใจผิดแล้วเนาะ
โอ้ยคุณเตนเจ้าคิดไปนะคุณเต
นี่ก็รุ่น
น
รุ่นลูกรุ่นแต่ว่า
รุ่นลูกเลย
นายยังเรียนอยู่ไหมลูกเรียนอยู่ไหมนั่นอยากมีคนส่งเรียนหรือยังลูก
เรียนอยู่เรียนอยู่
มี ไม่ยังไม่มีคนส่งเรียนก็ แต่นแตนเด้อหลับพิจารณาไว้ถ้าว่า ขาดเหลืออะไรก็บอกแต่นแตนได้ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยขาดเหลือก็บอกแต่นแตนได้นะ อ่าขอบ
น้องๆเขาไปอันนี้ครับคือเก่าครับ
ฮะ
คือคุณแตนเข้าใจผิดเนาะ โอเคครับรุ่นย้ายแล้วน้องอย่าไปถือสาเด้อเพื่อนฟังแบบหูไม่ค่อยดีเอาเดี๋ยวดูสั่งให้เจ้าอยู่ๆซื้อ
วี โอ้ย
เหมือนเดิมป่ะครับเหมือนเดิมนะเอา
จักอะไรนักหนา
โอ้ยเนาะอยู่สื่ออยากอายไปใส่มาใส่อยากอายเอาเอสครับเอสของคุณแตน
ได้ครับ
แล้วก็ของคุณเอาโกโก้ครับผม
ครับรอสักครู่นะครับ
ขอ ครับผมเริ่มต้นเมนูหนอด45 บาทคุณยังไปคิดเอียงไปทั่ว
โอ้ย เราไปเนาะจ้า45เนาะ จ้า
ไปใส่มาใส่อะไรอยากอาย มายืนรออยู่ข้างนอกก็ได้ดอก
ทำไมไม่พาพี่รออยู่ข้างในมาพาอะไรรออยู่หน้าร้าน
ครูเต นเขาบอกว่าราคาของบ่แม่นอันราคาโตน้องครูเตนเจ้าก็โน
เอา ก็บอกไม่ชัดเจนนะเนาะ
โอ้ยหนอยืนรอข้างนอกนี่แหละรับลมอากาศปลอดโปร่ง ฟ้าฝากเก่าก็ดีทั้งที่น้องผู้แตน บรรยากาศดีนะนี่ โอ้ตรงนั้นทำวัวแดงกันวะ
ใช่
โอ้
ทางผ่านไปบ้านพี่เลยน้องออส
โอ
เป็นไงล่ะของดีบ้านแต่แตน
้ เออเขาท่าเขาท่าคู่แตน
ใช
โอ่้พาหนูมาอีกเลยเด้อ
ได้ได้
นั่น
เขาเซ็ต
อ๋อน้ำได้แล้วน้ำได้แล้วเอาเสร็จแล้ว เจ้ารออยู่นี่หนูจะไปเอาไห้เอง
นี่แค่นี้ก็ต้องให้รอเนาะ แค่นี้นิดๆหน่อยๆทำเป็นอายเขาอายเขา บ้านเราเท่ๆจะไปอายทำไมนี่น้องออสถ้ามาคาเฟ่แคนนาบิสอ่ะนี่เราต้องมากราบมาสักการะ เทวาลัยพระพิฆเนศมาขอพรที่บ้านเฉลียงเนี่ยใหญ่ที่สุดเลยนะน้องออสนะ
ใหญ่ที่สุดในโคราชน้ำเนาะคุณแตนเนาะ
ใช่มีที่กราบไหว้มี ธูปมีเทียนมีให้บูชาค่ะมาได้เด้อจ้ามากราบมาไหว้ท่านมาขอพรค่ะ อิ่มท้องอิ่มใจและอิ่มบุญจ้า ไป บ้านพี่มีแต่ของดีๆไหมล่ะ